เคยไหมคะ ที่เช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่สดใส มองเห็นโลกทั้งใบเป็นสีชมพู ทุกอย่างดูเป็นไปได้ และคุณก็พร้อมที่จะออกไปเผชิญหน้ากับความท้าทายในวันนั้นอย่างเต็มที่ แต่ก่อนที่คุณจะได้ลุกออกจากเตียง คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดโซเชียลมีเดีย คุณเห็นข่าวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง คอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยคำวิจารณ์ หรือเห็นโพสต์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตตัวเองช่างไม่ดีเท่าคนอื่นเอาซะเลย นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของวันที่พลังงานดีๆของคุณถูกดูดหายไปในพริบตา และไม่ใช่แค่บนโลกออนไลน์นะคะ เมื่อคุณก้าวเท้าเข้าไปที่ทำงาน คุณก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ชอบบ่นเรื่องงาน เรื่องเจ้านาย หรือแม้กระทั่งเรื่องชีวิตส่วนตัวที่เต็มไปด้วยปัญหา พลังงานเหล่านี้สามารถทำลายความสุขและกำลังใจของคุณได้โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไร และจะปกป้องพลังงานดีๆของตัวเองได้อย่างไรบ้าง ทุกคนคงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ได้อยากใจร้าย ไม่ได้อยากหลีกหนี แต่เราก็เหนื่อยที่จะต้องรับฟังและรับมือกับมันอยู่เสมอ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกแย่ไปด้วย หรือบางครั้งเราก็กลับไปโกรธตัวเองที่ปล่อยให้คนอื่นมาทำลายความสุขของเราแบบนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เราอาจจะกลายเป็นคนที่มีพลังงานลบซะเองโดยไม่รู้ตัว แล้วทำไมพลังงานเหล่านี้ถึงมีผลกับเรามากนัก ในทางจิตวิทยาบอกว่า สมองของเรามีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องร้ายๆ มากกว่าเรื่องดีๆอยู่แล้วค่ะ เมื่อเราได้ยินเรื่องบ่น หรือเรื่องราวที่ไม่ดีบ่อยๆ สมองก็จะจดจำและสร้างเส้นทางความคิดที่เป็นลบขึ้นมา ทำให้เรามองโลกในแง่ร้ายโดยอัตโนมัติ และเมื่อเราต้องเผชิญกับมันบ่อยๆ เราก็อาจจะเริ่มรู้สึกท้อแท้ หมดพลัง และหมดกำลังใจไปในที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น พลังงานลบยังส่งผลกระทบต่อเราในหลายๆด้าน ทั้งทางกายและใจ ลองสังเกตตัวเองดูสิคะ เวลาที่เราได้ยินเรื่องราวที่ไม่ดีมากๆ เราจะรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างมาจุกอยู่ที่คอ หัวใจเต้นแรงขึ้น หรือรู้สึกเหมือนพลังงานในร่างกายถูกดูดออกไปจนหมด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือการตอบสนองทางกายภาพ ที่เรียกว่าการตอบสนองแบบสู้หรือหนี ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อันตรายจริง แต่สมองของเรากลับมองว่าพลังงานลบเหล่านั้นเป็นภัยคุกคาม ทำให้ร่างกายต้องเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้หรือหลบหนี ซึ่งการตอบสนองแบบนี้เป็นประจำ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าในแต่ละวันเราต้องแบกเป้ที่เต็มไปด้วยหิน พลังงานลบแต่ละอย่างก็เหมือนหินก้อนใหม่ๆ ที่ถูกโยนเข้ามาในเป้ของเราค่ะ ยิ่งหินมากขึ้นเท่าไหร่ เป้ของเราก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เราอาจจะแบกรับไม่ไหวจนล้มลง หรือกลายเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย และมองโลกในแง่ร้ายไปเองโดยไม่รู้ตัว ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดคือ การที่เราชินชากับความรู้สึกแย่ๆค่ะ ในตอนแรก เราอาจจะรู้สึกต่อต้าน และอยากจะหลีกหนี แต่เมื่อเราต้องเจอมันบ่อยๆ เราก็จะเริ่มยอมรับและมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันไปโดยสมบูรณ์ เราทุกคนมีขีดจำกัดของพลังงานในแต่ละวันอยู่แล้วค่ะ การต้องรับมือกับพลังงานลบของคนอื่น ก็เหมือนกับการใช้พลังงานของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ ทำให้เราไม่มีพลังเหลือพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่มีพลังพอที่จะทำในสิ่งที่เราฝัน หรือแม้แต่จะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เรากำลังโดนทำร้ายด้วยพลังงานลบ ลองสังเกตอาการเหล่านี้ในตัวเองดูสิคะ หนึ่ง รู้สึกหมดพลังและเหนื่อยหน่ายง่าย แม้จะไม่ได้ทำอะไรหนัก แต่ก็รู้สึกเหนื่อยใจอยู่เสมอ สอง อารมณ์ไม่คงที่ หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หรือรู้สึกเศร้าโดยไม่มีสาเหตุ สาม มองโลกในแง่ร้าย เริ่มมองเห็นแต่ปัญหาและอุปสรรคในทุกเรื่อง สี่ ความกระตือรือร้นลดลง ไม่มีความอยากทำอะไรใหม่ๆ หรือรู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิต ถ้าคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้ นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปกป้องพลังงานดีๆของตัวเองไว้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คนที่ปล่อยพลังงานลบก็เหมือนคนป่วยทางอารมณ์ค่ะ พวกเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีโดยเนื้อแท้ แต่อาจจะกำลังเผชิญกับความทุกข์ที่มองไม่เห็นภายในจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัวที่ถูกปฏิเสธ หรือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในสายตาคนอื่น เมื่อพวกเขาไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ ก็จะแสดงออกผ่านทางการบ่น การวิจารณ์ หรือหาเรื่องราวในแง่ร้ายๆมาพูดคุยอยู่เสมอ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวในความทุกข์นั้น ในทางธรรม เราสามารถนำหลักขันติหรือความอดทนมาใช้ได้ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการทนให้คนนั้นทำร้ายเราทางอารมณ์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่เป็นการอดทนต่อสภาวะอารมณ์ของตัวเราเอง ไม่ให้เราตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือความรำคาญ และใช้สติในการสังเกตว่าอารมณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่กับเรา ข้อที่หนึ่ง เข้าใจธรรมชาติ ในทางจิตวิทยาเรียกสภาวะนี้ว่า การแยกแยะค่ะ คือการที่เราสามารถแยกอารมณ์และความคิดของเราออกจากอารมณ์ของคนอื่นได้อย่างชัดเจน คนที่ไม่ได้ฝึกการแยกแยะ มักจะซึมซับพลังงานลบของคนอื่นเข้ามาไว้ในตัว เหมือนกับฟองน้ำที่ดูดซับน้ำสกปรกไว้จนชุ่มไปหมด ลองนึกภาพตามนะคะ ใจของเราก็เหมือนน้ำในบ่อแห่งหนึ่งค่ะ ถ้ามีคนเอาน้ำเสียมาเทใส่ในบ่อของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่า จะปล่อยให้น้ำเสียนั้นผสมปนเปกับน้ำใสในบ่อของเรา หรือจะสร้างกำแพงกั้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเสียเหล่านั้นไหลเข้ามา การสร้างกำแพงนั้นไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องใจร้าย หรือผลักไสคนคนนั้นออกไปจากชีวิต แต่เป็นการที่เราสามารถรับฟังเรื่องราวของเขาได้ โดยที่ตัวเราไม่ได้รับผลกระทบทางอารมณ์ค่ะ ในทางธรรม การเข้าใจธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง จะทำให้เราไม่ทุกข์ไปกับมัน เมื่อเราเห็นว่าความโกรธ ความเศร้า หรือความไม่พอใจเป็นเพียงอาการที่เกิดขึ้นกับเขาชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขา เราก็จะสามารถมองเห็นเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์ ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ได้โดยไม่เข้าไปตัดสิน การเข้าใจธรรมชาติยังช่วยให้เราสามารถมองเห็นสาเหตุของการกระทำเหล่านั้นได้ลึกซึ้งกว่าเดิมค่ะ เมื่อเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดหรือทำเช่นนั้น เราก็จะสามารถวางเฉย หรือเป็นกลางได้ง่ายขึ้น เหมือนกับที่เราไม่โกรธเวลาฝนตก เพราะเรารู้ว่านั่นคือธรรมชาติของฤดูฝน การที่เราเข้าใจธรรมชาติของพลังงานลบก็เช่นกันค่ะ เราจะรู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ซึ่งถ้าเรารู้จักวิธีที่จะรับมือ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจขึ้นค่ะ ข้อที่สอง ตั้งสติรับรู้ ในหลักธรรมะ การตั้งสติคือการมีสัมปชัญญะ คือความรู้สึกตัวอยู่เสมอ เมื่อมีคนพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่ หรือเมื่อเราเริ่มรู้สึกหงุดหงิดจากการฟังเรื่องราวที่ไม่ดี ลองกลับมาสังเกตใจตัวเองดูนะคะ แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า โอเค นี่คือความรู้สึกไม่สบายใจที่กำลังเกิดขึ้น การรับรู้จะช่วยให้เราไม่เผลอปล่อยให้ความรู้สึกนั้นเข้ามารบกวนใจเราได้ เหมือนกับการที่เราได้กดปุ่มหยุดในหัวของเราก่อนที่จะมีอารมณ์อื่นๆเข้ามาปรุงแต่งต่อจากนั้น การมีสติคือการที่เราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราอย่างเป็นกลาง โดยไม่เข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ไม่ต้องคิดว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ แต่ให้แค่รับรู้ว่าความรู้สึกแบบนี้มันกำลังเกิดขึ้น การทำแบบนี้จะทำให้เรามีระยะห่างจากอารมณ์ของเราเองมากขึ้น ทำให้เราสามารถมองอารมณ์นั้นเป็นเหมือนแขกที่เข้ามาเยี่ยมเยียนในใจเราชั่วคราว ไม่ใช่เจ้าของบ้านที่จะมาควบคุมเราได้ ในทางวิทยาศาสตร์ เรื่องสติก็ได้รับการยืนยันเช่นกันค่ะ งานวิจัยด้านประสาทวิทยาพบว่า การฝึกสติเป็นประจำจะช่วยลดการทำงานของอะมิกดาลา ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ควบคุมการตอบสนองต่อความกลัวและความเครียด และในขณะเดียวกันก็จะช่วยเพิ่มการทำงานของคอร์เทกซ์กลีบหน้าผากส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลและการควบคุมอารมณ์ ทำให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์เชิงลบได้อย่างมีสติมากขึ้นค่ะ ดังนั้น เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับพลังงานลบ ให้เริ่มด้วยการฝึกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สักสามครั้ง เพื่อให้จิตใจสงบลง แล้วสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นความร้อนที่ใบหน้า หัวใจที่เต้นแรง หรือความรู้สึกแน่นที่หน้าอก การรับรู้เหล่านี้คือประตูบานแรกที่พาเราไปสู่การควบคุมตัวเองได้ค่ะ ข้อที่สาม ความเมตตาในใจ เมื่อเราเข้าใจและมีสติแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การใช้เมตตาค่ะ หลายคนอาจคิดว่า เมตตาต้องมีไว้ให้คนอื่นเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว เมตตาแรกที่เราต้องมีคือ เมตตาต่อตัวเองค่ะ เมตตาต่อตัวเอง คือการที่เราไม่ตัดสินตัวเองว่า ทำไมรู้สึกแย่ หรือทำไมถึงอ่อนแอที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่เป็นการยอมรับว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่ดีได้บ้าง การมีเมตตาต่อคนอื่น ก็เหมือนกับการที่เรากำลังพรมน้ำในใจของเราเองค่ะ เมื่อใจเราชุ่มชื่น เราก็จะมีพลังงานมากพอที่จะควบคุมตัวเองได้ และไม่เอนเอียงไปตามอารมณ์ของคนอื่น การแผ่เมตตาให้กับคนนั้น ยังช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามความรู้สึกไม่พอใจที่เกิดขึ้นในใจได้ด้วย เพราะเมื่อเรามองเห็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในเบื้องหลังคำพูดของเขา เราก็จะไม่รู้สึกโกรธ แต่จะเกิดความรู้สึกสงสาร และอยากช่วยเหลือแทน ซึ่งในบางครั้ง การที่เราแค่รับฟังอย่างเงียบๆ โดยไม่ตัดสิน ก็เป็นการช่วยเขาในรูปแบบหนึ่งแล้วค่ะ การมีเมตตายังช่วยให้เราเข้าใจว่า มนุษย์ทุกคนต่างก็มีกระเป๋าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ที่มองไม่เห็น บางคนแบกกระเป๋าที่หนักอึ้ง และทำหลุดมือบ่อยๆ จนเราได้เห็นสิ่งที่อยู่ในนั้น การที่เราจะเข้าใจและให้อภัยเขาได้ ก็ต่อเมื่อเราได้มองเห็นกระเป๋าของเขาจริงๆ แล้วเราจะตระหนักได้ว่า เราเองก็มีกระเป๋าของตัวเองเหมือนกัน ที่อาจจะไม่ได้หนักเท่าเขา แต่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราหลุดมือได้เช่นกัน การมีเมตตาต่อคนอื่น จึงเป็นการเตือนใจเราให้เมตตาต่อตัวเราเองด้วยค่ะ สี่ วิธีแก้ปัญหา เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของพลังงานลบ และมีสติในการรับรู้ความรู้สึกของตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การลงมือปฏิบัติค่ะ เพราะเราเข้าใจอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องมีวิธีที่จะนำมาใช้ในชีวิตได้ด้วย ซึ่งมี สาม วิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มได้เลยค่ะ หนึ่ง การควบคุมระยะห่าง นี่คือวิธีแรกและสำคัญที่สุดในการปกป้องตัวเองจากพลังงานลบค่ะ การควบคุมระยะห่างไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากคนคนนั้นไปเลยนะคะ แต่คือการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็น เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานลบไหลเข้ามาทำร้ายเราได้ การควบคุมระยะห่างสามารถทำได้หลายวิธี และในแต่ละบริบทก็มีวิธีที่แตกต่างกันออกไป เช่น บนโลกออนไลน์ หากคุณรู้สึกแย่ทุกครั้งที่เห็นโพสต์ของใครบางคน ลองใช้ฟังก์ชัน Mute หรือ Unfollow ดูค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องบล็อก หรือยกเลิกความเป็นเพื่อน เพียงแค่ให้คอนเทนต์เหล่านั้นหายไปจากหน้าฟีดของคุณชั่วคราว เพื่อให้คุณได้มีพื้นที่หายใจ จำไว้ว่าการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียในตอนเช้า ก็เหมือนกับการอนุญาตให้พลังงานลบเข้ามาในใจ ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มวันใหม่เลยค่ะ ลองเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการไถฟีด หลังจากที่คุณได้ทำกิจกรรมที่ช่วยเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อน เช่น การทำสมาธิ หรือการจิบกาแฟในตอนเช้าอย่างสงบ ในชีวิตจริงในที่ทำงาน หากต้องเจอกับคนที่มีพลังงานลบในที่ทำงาน คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงเขาได้ตลอดเวลา แต่คุณสามารถควบคุมวิธีการตอบสนองของคุณได้ค่ะ เช่น การกำหนดเวลา เมื่อเขาเข้ามาเพื่อบ่น หรือระบายความทุกข์ ให้คุณรับฟังอย่างมีสติ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ให้คุณบอกเขาด้วยความสุภาพ เช่น ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกแย่ แต่ตอนนี้ฉันต้องรีบกลับไปทำงานแล้ว หรือการเปลี่ยนสถานที่ หากเขาเข้ามาเพื่อคุยเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ ลองชวนเขาเปลี่ยนสถานที่ เช่น เราลองไปคุยกันที่อื่นไหม ที่นี่อาจจะเสียงดังไปหน่อย หรือเราไปเดินเล่นรอบๆออฟฟิศเพื่อคุยกันไหม อีกวิธีคือ การตอบสนองที่สั้นและกระชับ ถ้าเขาถามคำถามที่ชวนให้บ่น ให้ตอบกลับด้วยคำตอบที่สั้นและกระชับ เพื่อไม่ให้บทสนทนายืดเยื้อ หรือกินเวลาเรามากเกินไป ในชีวิตจริงในครอบครัว นี่อาจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยค่ะ เพราะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสมาชิกในครอบครัวได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่เข้าร่วมวงจรของพลังงานลบได้ค่ะ เช่น การเลือกที่จะไม่ตอบโต้ เมื่อมีคนเริ่มพูดเรื่องที่ไม่ดี หรือชวนทะเลาะ ลองใช้เทคนิคการหายใจเข้า ออก เพื่อให้ใจสงบลง และเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่รุนแรง หรือการให้เวลาส่วนตัว หากคุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มหมดพลัง ให้ขอตัวไปทำกิจกรรมส่วนตัวในห้อง หรือออกไปเดินเล่น เพื่อให้คุณได้มีเวลาพักจากสถานการณ์นั้น สอง การเปลี่ยนบทสนทนา สมองของเรามีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่เราให้ความสนใจค่ะ ถ้าเราจดจ่ออยู่กับเรื่องลบๆ สมองก็จะสร้างเส้นทางความคิดที่เป็นลบขึ้นมา ดังนั้น เมื่อบทสนทนาเริ่มออกนอกลู่นอกทาง ลองเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นที่สร้างสรรค์มากขึ้น เพื่อให้คุณสามารถดึงตัวเอง และคนรอบข้างให้หลุดออกจากวงจรของพลังงานลบได้ชั่วคราวค่ะ ในทางจิตวิทยา เรียกวิธีนี้ว่า การเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในการบำบัดทางความคิด และพฤติกรรม เพื่อช่วยให้เราจัดการกับความคิดเชิงลบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การเปลี่ยนบทสนทนาเปรียบได้กับการเปิดประตูสู่โลกใหม่ หากคุณรู้สึกว่ากำลังติดอยู่ในห้องที่อับชื้น และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่ดี คุณก็แค่ต้องเปิดประตูออกไปสู่สวนที่มีดอกไม้และแสงแดด และนี่คือตัวอย่างประโยคที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ แบบเปิด เช่น จริงๆแล้วฉันก็อยากจะฟังเรื่องนี้ต่อนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังด้วย หรือแบบถามกลับ เช่น เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ แต่ว่าวันนี้คุณเจอเรื่องดีๆอะไรมาเล่าให้ฉันฟังบ้างไหมคะ หรือแบบเสนอทางออก เช่น เราลองมาคุยเรื่องนั้นแทนดีไหมคะ ฉันว่าเรื่องนั้นอาจจะทำให้เราสบายใจขึ้น การทำแบบนี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากวงจรของพลังงานลบ แต่ยังอาจเป็นการช่วยให้คนคนนั้นได้มองเห็นแง่มุมอื่นๆของชีวิตที่เขาอาจจะมองข้ามไปก็ได้ค่ะ สาม การรักษาพลังงานของตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเติมพลังงานดีๆให้ตัวเองอยู่เสมอค่ะ เพราะถ้าคุณไม่มีพลังงานเหลืออยู่ คุณก็จะไม่มีเครื่องมือที่จะไปต่อสู้กับพลังงานลบได้ การดูแลตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการไปเที่ยวหรือซื้อของแพงๆเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการทำกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้คุณมีความสุขและรู้สึกผ่อนคลาย ลองนึกภาพตามนะคะว่า ร่างกายและจิตใจของเราก็เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ค่ะ ถ้าเราใช้พลังงานไปตลอดทั้งวัน โดยไม่ได้ชาร์จแบตเลย แบตก็จะหมดลงในที่สุด การต้องรับมือกับพลังงานลบของคนอื่น ก็เหมือนกับการใช้แบตที่มีอยู่ให้หมดไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้น การดูแลตัวเองจึงเป็นการชาร์จพลังให้กับแบตเตอรี่ของเรา เพื่อให้เรามีพลังงานที่เหลือพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ แล้วเราจะชาร์จพลังงานดีๆให้ตัวเองได้อย่างไร มีวิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ในทุกวันค่ะ หนึ่ง ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงที่ชอบ การดูหนังที่ให้แรงบันดาลใจ การอ่านหนังสือที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย หรือการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ สอง การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ลองหาเวลาเงียบๆสัก สิบถึงสิบห้า นาทีในแต่ละวัน เพื่ออยู่กับตัวเองโดยไม่มีสิ่งรบกวน การทำสมาธิ หรือการแค่หลับตาพักผ่อนก็เป็นการชาร์จแบตที่ดีมากแล้วค่ะ สาม การอยู่กับธรรมชาติ ลองออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแค่เปิดหน้าต่างรับแสงแดดและสูดอากาศบริสุทธิ์ การอยู่กับธรรมชาติจะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายได้ สี่ การดูแลร่างกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายเบาๆ ก็เป็นการชาร์จแบตให้กับร่างกายของคุณ ซึ่งจะส่งผลดีต่อจิตใจของคุณด้วยค่ะ จำไว้ว่าการดูแลตัวเองก็เหมือนการเติมน้ำมันให้กับรถยนต์ค่ะ ถ้าเราไม่เติมน้ำมัน เราก็จะไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ การดูแลตัวเองก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราไม่เติมพลังให้กับตัวเอง เราก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเต็มที่ได้ ห้า การย้ำด้วยแรงบันดาลใจ จำไว้ว่าคุณมีอำนาจในการตัดสินใจว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณคือผู้ที่ควบคุมพลังงานของตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าสิ่งรอบข้างจะเป็นอย่างไรก็ตาม บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเหยื่อของสถานการณ์ แต่ความจริงแล้ว คุณมีทางเลือกเสมอค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่า คุณจะปล่อยให้พลังงานลบเหล่านั้นเข้ามาทำร้ายในจิตใจของคุณ หรือคุณจะเลือกที่จะปกป้องความสุขในใจของคุณไว้ ลองนึกถึงวันที่คุณก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆมาได้ ลองนึกถึงวันที่คุณเลือกที่จะยิ้ม แม้จะเจอเรื่องราวที่ยากลำบาก นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือผลลัพธ์จากการที่คุณได้ใช้พลังภายในที่มีอยู่ในตัวคุณแล้ว การจัดการกับพลังงานลบ ไม่ใช่การที่เราต้องไปต่อสู้กับคนอื่นนะคะ แต่เป็นการที่เราต้องกลับมาทำความเข้าใจ และจัดการกับใจของเราเอง ให้แข็งแกร่งพอที่จะไม่ถูกทำร้าย และเมื่อใจเราแข็งแกร่งพอ เราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับเรื่องราวใดๆ ได้อย่างมีสติและมีพลัง สุดท้ายนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความสามารถที่จะฟื้นตัว เชื่อในพลังที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง และเมื่อคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวก คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกวันในชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ